สวัสดีครับ ผมโมโน่นะครับ จี พี ศูนย์ สอง แล้ววันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูว่า ผมทำอะไรบ้างใน สอง วัน นั่นก็คือวันที่ผมหยุด แล้วก็วันที่ผมไปมหาลัยนะครับ ก็ไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะครับ แล้วเราก็จะไปเดินร้องเพลงกัน Let's go อันนี้ผมก็พาแม่มาเข้ากล้องเป็นเวลา สามจุดสองแปดห้า วินะครับ นี่ อยู่บนรถเราก็ต้องฟังเพลงใช่ไหมครับ นี่ก็เป็นเพลงที่ผมชอบฟังอยู่ช่วงนี้นะ ผมก็เพิ่งไม่เห็นตัวเองตอนตัดต่อคลิปนี่แหละว่าผมน่าอินมากเลย เหมือนอกหักมา ระหว่างนั่งรถผมก็ขอเล่าถึงตัวเองนิดนึงนะครับ คือจริงๆแล้วผมก็เป็นคนชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กครับ แต่ผมก็เริ่มมาจริงจังตอนม สี่ ที่เพื่อนๆได้ชวนผมทำวงที่โรงเรียน แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ร้องเพลงไปทั่วเลยครับ ทั้งงานโรงเรียน แล้วก็ไปแข่งที่โรงเรียนอื่นบ้าง พอถึงช่วงม ห้า ผมก็ได้เรียนทั้งเต้นทั้งร้องเลยครับ แล้วผมก็ได้โอกาสไปร้องตามงานใหญ่ๆ อย่างเช่นงานนี้ ผมตื่นเต้นมากอ่ะ นี่ก็ด้วย ก็ประมาณนี้ครับ แล้วผมก็ถึงแล้ว เพราะฉะนั้น see you ตอนนี้ผมก็มาถึงที่เรียนร้องเพลงของผมแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันในห้องครับผม อันนี้ผมก็ขึ้นมาทักทายพี่ๆสักนิดหนึ่งนะครับ มีน้องเรียกผมว่านีโน่ด้วย ใช่นีโน่ ก่อนเริ่มร้องเราก็ต้องมาวอร์มเสียงกันก่อนนะครับ ได้ผ่านมาทำให้เธอมีน้ำตาทำให้เธอยังมี เสร็จแล้วก็มาพักกันสักนิดนะครับ นี่ อร่อยมาก อืม ก่อนเต้นแล้วก็ต้องยืดตัวกันสักนิดนะครับผม ชึบ พอเรียนเต้นเสร็จแล้วผมก็มาหาของกินนะครับ ซื้อกลับไปกินที่บ้าน ผมได้เป็นข้าวไก่เทริยากิ แล้วก็ยากิโซบะครับ อันนี้ก็ชาแก้วที่สองของวันนะครับ อือหือ ไม่ต้องนอนเลย ตอนกลับบ้านผมก็เห็นว่ามุมนี้มันแสงสวยดี ผมก็เลยลองมาเต้นครับ ท่าคุ้นๆไหมครับทุกคน นี่ นี่ หล่อ <laughs> เอาเป็นว่าผมขอจบวันหยุดไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย ภาพก็ตัดที่วันจันทร์นะครับ ก็วันนี้ผมก็พร้อมไปมอละ ไว้เจอกันในคลาสนะครับ ผมขอเปลี่ยนเพลง background นิดนึง เป็นไงครับทุกคน เพลง background ใหม่ผมสดใสไหมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในคลาสของบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับ นี่ผมตั้งใจเรียนมาก ตั้งใจเรียนจริงๆนะ
พวกผมตอนนี้ก็เพิ่งออกมาจากคลาสนะครับ แล้วก็เพิ่งกินข้าวกันเสร็จ ผมก็เลยมีแบบ snack มาอยากแบ่งให้เพื่อนๆกินกัน นั่นก็คือ Pocky รสนมนั่นเอง แล้วก็ Pocky รสช็อกโกแลต นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปโหวตนะครับ จี พี ศูนย์ สอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็มานั่งเล่นในสวนนะ ก็ เป็นป่าเลย <laughs> แล้วผมก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่อยากจะมาเข้า vlog กับผมก็คือ เอ่อมิสเตอร์ฮาคุ มิสเตอร์ฮาคุเข้ากล้องหน่อยครับ มิสเตอร์ฮาคุครับ ผมก็ขออนุญาตจบ vlog ของผมไว้ตรงนี้นะครับ อาจจะดู สั้นไปนิดนึง แต่ว่า เจอกันนะครับ